แมว แมวหายไปตัวหนึ่งเจอไหม เจอไหม เจอแมวไหม ทำไมผ้ามันขยับ เจอแมวไหม ฮะ พี่ผักกาด พี่ผักกาดเจอแมวไหม พี่ผักกาด เจอปลาทูไหมหาปลาทูเจอไหม หาปลาทูเจอไหม ทูเล่นซ่อนแอบ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักจังเลย เจอปลาทูไหมพี่ผักกาดเจอปลาทูไหม แมวมันหายไปตัวหนึ่ง แมวอยู่ไหน เจอแมวไหมเจอแมวไหม โอ้ย พี่ผักกาดเจอปลาทูไหมปลาทูอยู่ไหนอ่ะ เขาเอาไว้ปูนอนนี่อันไหนอันนี้คืออะไรนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เขาไว้ปูนอนไม่ใช่เอาไว้ห่มโอ้ยห่มผ้า โอ้ย เนาะ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เอาวันนี้กลับบ้านแล้วนะ อันนี้กลับบ้านแล้วนะ โอ้ย กลัวคุณแม่ไม่มีคอนเทนต์เหรอลูก อ่ะโอเคอ่ะ หลับหลับหลับ เอาที่สะดวกเลย เอาที่สะดวกเลย โอ้ยทำไมมากวนนะฮะแมวจะนอน กวนอะไรนะ โอ้หลับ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 มันสว่างไปลูกหลับหลับหลับ เออ ดูสิ